วันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็อยู่เกมใหม่นั่นเองนะครับเป็นเกมต้นฉบับของ RoV นั่นเองนะครับนะหรือว่าเกม เอช โอ เค ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเกมนี้มันชื่ออะไรนะครับนะแต่ว่ามันเป็นต้นฉบับของ RoV นั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันเป็นเกมแบบแนว
但愿这一场，
Battle Royale นั่นแหละนะครับผมนะ
每个人都能保持清醒。
แป๊บนึงอะเบาเสียงกัน
放心，我今天不喝酒。
โอเคก็คือมันจะเป็นแนวแบบนารากะเลยนะครับผมนะใครรู้จักเกมนาราเออเขาเรียกนารากะไหมนะครับผมนะก็คือแบบว่าแนวที่แบบ เนี่ยลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็หาของแล้วก็สู้กันนะครับผมนะใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายหรือว่าทีมสุดท้ายก็จะชนะไปนะครับผมนะฮะก็เป็นแนวนั้นแหละนะครับแต่ว่า
二号队友标记了物资，
ไอ จักรวาลเนี้ยมันเป็นจักรวาลของเอ่อเอ่อ
同意。
เอช โอ เค นะหรือว่าจักรวาลเดียวกันกับ RoV นั่นแหละนะครับผมนะฮะเอ๊ะเดี๋ยว
二号队友标记了物资。
RoV กับ เอช โอ เค มันจักรวาลเดียวกันเปล่าวะ คนละจักรวาลก็แล้วกันนะครับผมนะเออแต่มันเป็นต้นฉบับของ RoV เอาง่ายๆนะครับนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า RoV มันจะมีหรือเปล่านะแบบนี้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่นะเพราะว่า
二号队友这里有二号队友标记了物资。
RoV มันแบบมันไม่ได้ go inter นะครับผมนะก็คือแต่เกมนี้แบบว่ามันดังทั่วโลกวะนะครับคนเล่นเยอะเอาง่ายๆนะครับนะมันเลยมีงบมาทำแบบแบบนี้ดูดิเฮียตัวนี้เป็นตัวต้นฉบับของเอ่อเอมิลี่นะที่ผมเล่นอยู่นะฮะตอนนี้ ดูดิโอ้โหวิ่งฟาร์มของนะทุกคน ดูดิ
与队友距离过远，请尽快放。
ผมก็เล่นไม่เป็นนะครับเพิ่งโหลดมาเลยนะอยู่เซิร์ฟจีนนะครับผมอันนี้ก็อาจจะมั่วๆมึนๆหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมมาใหม่ด้วยแหละนะเออ
二号队友标记了物资。
ดูดิ คือนาฬากะโมบายก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับผมเนี่ยแต่เกมนี้ เอช โอ เค ก็เปิดตัวเลยนะตีกันเลยเฮ้ยโคตรมันอะแต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้แบบภาพสวยมากเลยนะทุกคนภาพสวยกว่านาฬากะอีกนะไม่ได้อวยนะจริงๆเออแล้วผมรู้สึกว่าลื่นกว่าด้วยนะครับผมนะอันนี้หรือว่ามันอยู่ที่ภูมิภาคหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ ดูดิขนาดผมอยู่ไทยแล้วผมเล่นผมยังไม่ปิงเลยเออเหี้ยโคตรดี โอ้ดูดิ โอ้ยว่าไงยอนใช่ยอนปะ น่าจะเป็นลาวิวนะไม่ใช่ยอน ฟาร์มของก่อนนะทุกคน
二号队友标记了物资。
โอ้ยนี่ต้นฉบับมูหลาดนะฮะไอ้นี่ไอ้ขี้เมานะครับผมนะมันจะกินเหล้าด้วย
二号队友请求发起进攻。
โอเคช่างมันไปดีกว่า ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราเอาเงินไปทำอะไรได้นะครับสำหรับอ่าเกมนี้ดูดิทุกคนสังเกตตรงนะตรงอ่า อ่าซ้ายบนนะครับนะตรงชื่อผมมันจะมีเงินอยู่นะเห็นปะตังค์ผมมีห้าพันละอุ้ยกล่องม่วง
三十秒后即将开始缩圈。
ได้อะไรอ่ะ โอ้โหไม่รู้เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวอุ้ยนี่ฮะมันสามารถเปลี่ยนตัวได้ด้วยนะครับนะอย่างที่เห็นดูดิเชี่ยตัวนี้ได้เป็นต้นฉบับของไวโอเลตนะนี่ครับผม
敌人重伤，
carry เอ้ยเฮียมีคน
尽快收割。即将开始。
อุ้ยเพื่อนซัดหมดแล้วเพื่อนตายเพื่อนฆ่าได้หมดแล้ว
二号队友喊你捡掉落物资。
โอ้โห ถ้าผมจำตัวไหนผิดก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าถ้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 าจำไม่ผิดนะตัวนี้เป็นตัวต้นฉบับของไวโอเลตปะ
开始缩圈。
อืม
二号队二号队友喊你捡掉落物资。三号队友请求发起进攻。
เฮ้ยมีคน เสียงเดิน เฮียกูยิงไง ยิงฟรีเฮ้ยลิงเฮีย
轰轰烈烈开场。
เฮ้ยลิงมันจะมาลวก carry กิ้งแล้วยิงฮะไวโอเลตนะกิ้งแล้วมันจะยิงนะครับนะเป็นปืนใหญ่กูฟรีอยู่กูฟรีอยู่เพื่อนกูฟรีอยู่กูฟรีอยู่กูฟรีอยู่ กูฟรีอยู่แต่กูโดนลุมกูโดนลุมกูกิ้งยิง
有人攻击我，坚持一下，坚持一下。
ulti เฮ้ย ตัวอะไรวะเฮียไม่รู้กูสั่นเลย
二号队友上榜。
ปั๊มหมดตายหมดเอา <laughs> เออน่าจะเป็น skill พิเศษนะไม่น่าจะไม่น่าจะเป็น ไม่น่าใช่ skill ของไวเลตนะตัวนี้
注意观察四周，
<laughs> เออดูดิเฮียตัวเบลอเลยตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
注意观察四周。
โอ้แล้วกูจะยกเลิกไงเนี่ย อ้าว โอ้ยคล่อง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 ดูดิ <laughs> อ่าผมเพิ่งโหลดมาด้วยแหละอาจจะเจอ bot นะครับผมนะเออก็
二号队友标记了物资，二号队友附近安全。
คงไม่ตึงนะครับผมนะนี่ก็ถือว่าให้ผมเล่นบ้างเถอะเออ เดี๋ยวเจอตึงไปเดี๋ยวแม่งไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ยเฮียทำไมตังผมบูทมันเป็นสามหมื่นห้าเลยวะทุกคนอ๋อเผลอกด skill อีก
二号队友这里有高级物资，三号队友买了好的三。
เนี่ยเกมนี้สามารถที่แบบใช้สลิงได้เหมือนนารากะเลยนะพูดว่าเกมก๊อปนารากะก็ได้นะเอาจริงว่าแบบ concept มันแบบเดียวกับนารากะเลยนะครับผมนะเฮ้ยคนนี่หว่า
二号队友喊你捡掉落物资。
โอ้ยเฮีย มูราดโอ้ย
有人攻击我，
โอ้ยเฮียโคตรเยอะเลย
二号队友、三号队友来帮你了。
ทีมโอเคทีมมาช่วยนะทีมมาช่วย มาดิ โอ้ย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  โอ้ยกูจะตายกูจะตายเฮ้ย หนีก่อนหนีก่อนทุกคนผมเปลี่ยนเป็น carry ด้วยยิงฟรีไง กูยิงฟรียิงฟรีเล่นระยะฮะเล่นระยะผมจะตายละ
彻底贯穿，再来一发！
อืม ulti ยัด อืมอืมเข้าใกล้ก็กิ้งเข้าใกล้กูก็กิ้งหนีแค่นั้นเองเคดี้โคตรโกงอะผมบอกเลย
太秀了，爱了。
กูฟรีกูฟรีแล้วกูก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่น่าเข้าใกล้มันเลย ปั๊บเกาะก่อน
狼敌战。
อืม อืมตายปะตาย
厉害，太秀了！二号队友正在呼救。
โอ้เคดี้แม่งโคตรโกงอะคือแบบว่าเล่นระยะห่างนะใครเข้าใกล้ก็กิ้งหนีใครเข้าใกล้ก็กิ้งหนีปั๊มเกาะก่อนแล้วกัน
二号队友正在呼救。二号队友正在呼救。
เดี๋ยวตายฮะเพื่อนจัดการยังไม่เสร็จดีกว่า
还可以，先用着吧。
โอ้ เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครได้นะเว้ยทุกคน
坚持住！
นะฮะเห็นปะ
三号队友来救两号即将开
มันจะเป็นตัวละครอ่า มันก็เปรียบเปรียบเทียบเหมือนอาวุธอะนี่ฮะเห็นปะเปลี่ยนตัวละคร
二号队友正在呼救。二号队友正在呼救。
นี่เห็นไหม อ๋อแต่ว่าผม
二号队友正在呼救。
ตัวเดิมเนี่ยปะผมอยากเล่นมูลาดอะ
感谢。
沉默，
นี่ดีไหมวะ
因为无从说起。
เล่นมูลาดดีกว่าทุกคนผมว่านะโอเคอะมูลาด
我和我的剑到
有什么麻烦，尽管找我好了。
第三次使用。
敌人重伤，
逍遥
เนี่ย
尽情
半生
โอ้โหมี
收割。
九
skill dash ด้วยเชี่ย skill หนึ่งของมูลาดนะทุกคน dash ได้สามครั้งเหมือนกันเลย
一剑碎象征成，我的人和我的剑
开始缩圈，
都蓄势待发。
立刻前往安全区。
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนยังบวกกันไม่เสร็จอีกเนี่ยขอปั๊มยาก่อนนะ
这下好多了。
มันจะ ulti ได้เปล่าวะทุกคน ผมว่าน่าจะ ulti ได้นะเพราะว่า
大河之剑，
skill dash ยังมีเลย
这次畅快一战吧。
เฮ้ย หอเพื่อนตกใจ ไปวิ่งเข้าวงเฮ้ยวงบีบแล้วไปเข้าวงดีกว่า เฮ้ยเฮียเพื่อนแม่งบวกกับคนข้างหน้า มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เฮ้ยไอ้เฮีย bot นี่หว่าเฮียวิ่งอย่างนี้เฮ้ยเก็บ stack ได้เฮ้ยอะไรปุ่มละเฮ้ย
厉害，
ulti
牛啊！
เฮ้ยเฮียมัน ulti ได้ทุกคน
哎，
เฮียมันกูเลยทีนี้ โอ้ย bot bot เอ้ยกูตี bot ก่อน bot วิ่งไปวิ่งมาฮะ แล้วก็ ulti บับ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 เฮียไม่โคตรเท่ดูดิ
太秀了！
อ๋ออ๋อตี bot ก่อนตี bot ก่อนมันให้มันน่าจะให้เราเล่นก่อนนะเพราะผมก็เพิ่งโหลดเกมมาทุกคนโหลดเกมเสร็จผมแบบอัดคลิปเลย
星魂宝仓即将降临，准备争夺星魂宝仓。
疲劳已抛至九霄云外。
โอ้
注意观察四周。
อืมไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอะ airdrop เหรอ เฮ้ยมีอะไรไม่รู้ทุกคน โอ้ยจะบอกว่าเงินเราต้องมาใช้ตรงเนี้ย
二号队友附近安全。
เอาแล้วเงินผมก็ไม่เห็นจะลดนะ ของกูซื้อแม่งมั่วเลยเอา ของกูซื้อมั่วเลยเอา เอาซื้อมั่วเลย <laughs> เราซื้อมั่วเลยตังค์ไว้ไม่ลดอ่ะ
三号队友标记了物资。
คืออะไรวะงงวะ น่าจะเป็น airdrop นะหรือว่าไม่ก็แบบเอาไว้เป็นร้านค้าไว้ซื้อของฮะทุกคน
三号队友标记了物资。
เนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวละครเอ้ย
二号队友心存敬
โอ้ยเฮียใครแปลงร่างวะ
队友的收到。
โอ้ยแช่แข็งควาย อืมกู dash แล้วกูก็ ulti ไงปับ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  ปับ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  อืมอืม เฮียแม่งใครแปลงร่างวะเป็นควายเฮียตูเลยเลย
有人攻击我，监视一下。二号队友来帮你了。
ulti โอ้ยเฮียแม่ง stack หมด เก็บ stack อีกรอบนึง โอ้ยโอ้ยเฮียควายตีโคตรแรงเลยทุกคน ถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน อืม
三号队友正在赶来。
อืมโอ้ยเฮียไอ้ควายแม่งขอเก็บ stack ก่อน
三号队友请求发起进攻。
เก็บ stack ปับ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 เอ้ยทำไมชุดเกราะผมมันเต็มวะ
直上青天，揽明月。
อืมสวยเอาตาย
战厉害呀，
เอา
厉害呀，爱了。
เอาจบแล้วเหรอ โอ้ยเล่นกระบอดง่ายจัง อ๋อ นี่ไงมันให้เราเลือกแบบ skill พิเศษตรงนี้ไว้ทุกคนเห็นปะน่าจะเป็นเหมือนพวก
是谁想世界上悲伤、快乐
spell อะไรเงี้ยแบบ skill ฟาร์ม
尽在水中？
skill execute อะไรเงี้ย เนี่ยเราก็จะเลือกเอ่อเขาเรียกอะไรมันก็จะให้เราเลือก เมืองที่เราจะลงนะครับผมนะอันนี้ผมลงตามเพื่อนเลยแล้วกัน
机关鸟会发布不。
อะไรอธิบายอะไรไม่รู้ไม่ฟังไม่เข้าใจ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะฮะ ก็มาฟาร์มต่อกันแล้วกัน
获得装备了，
อู้ยอนเหรอไม่เอาเฮียตัวกระจอก
装备可以为英雄提供丰富的加成效果。
จริงๆมันไม่ใช่ยอนนะมันเป็นลาวิวนะครับผมนะ แต่ว่ารูปลักษณ์มันเหมือนยอนไง โอ้ยนี่ดาบเอมิลี่มีละ สีเทาโคตรกระจอกเลย
背包已满，
二号队友
ไม่เอาเดี๋ยว
无法自动拾取更多物品。使用道具扩展包
标记了物资。二号队友取消
ภาพแม่ง
可以携带
了标记。
สวยนะเกมนี้ดูดิ
更多道具。
โอ้โห เฮ้ยเกาะม่วง
蔚蓝守护者即将出现，可以通过小地图查看他们的位置。
โอเคได้เกาะม่วงละ เฮ้ยนกไอ้เหี้ยมันเพิ่งอธิบายไปแต่กูไม่ฟังไง
将其击败，可获得蔚蓝之力
ฟังไม่รู้เรื่อง
和丰厚奖励。
มันทำอะไรได้ไหนลองดูดิ
任务我来抓人了，为你标记了一个附近敌人作为目标，在限时内击败目标就能获得不大笔奖励。
ไม่ทำอะไรได้เลย ไม่ขี่โมไม่เห็นทำไม่ได้ได้เลย เฮ้ยเสียงตีน
蔚蓝守护者已经出现，赶快前往猎兽领域讨伐吧！要注意，领域护罩可抵消来自外界的攻击。
ตรงไหนวะ ตรงไหนอะ ผมไม่ได้เสียงตีนอยู่นะเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ เฮ้ยใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น โอ้ยนั่นไง ไปไหนกูตามไง โอ้ย carry
有人攻击我。
ไวโอเลตมี skin ด้วยเฮีย
不要忘记。
กู ล้วง carry กูล้วง carry
三十秒后即将开始缩圈，三号队友正在被攻击。
มาดิ โอ้จะตายจะตาย carry carry ก่อฟ้า อืมโอ้ยเชี่ยแม่งมันหนีไปไหนวะ เจอคนแล้วเหรอ ถ้าเป็น bot มันจะเดินโง่ๆฮะอันนี้น่าจะเป็นคนเล่นแล้วปะอยู่ไหนแล้ววะอันนี้ไง ไหนไง อันนี้น่าจะเป็นคนเล่นแล้วทุกคน
即将开始缩圈。
อืมมาดิ ไอ้เคียวหนีไปไหน ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีนอืมกูสลิงอืมมาดิ
星火技准备就绪。
อืม
开始
โอ้ยเชี่ยเพื่อนมาช่วยไอ้เชี่ยมูหลานมา
First blood.
เออเดี๋ยวลง carry ก่อนทุกคน เอาแม่งดิ อืมอืมอืม ไอ้เกาะผมไม่รู้เลยวะทุกคน บอทเหรอ <laughs> ไอ้เกาะผมไม่รู้จริง โอ้ย ไอ้เกาะไม่รู้จริงโอ้น่าจะเป็นบอทนะมันน่าจะให้เราลองเล่นก่อนเว้ยทุกคน แบบแขกก็ค่ะอ๋อเนี่ยเขาเลือดเต็มละไอ้เกาะเต็มเกาะผมลดแล้วเกาะผมก็เต็มว่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืมอืมอืม อืมอืม น่าจะเป็นบอทฮะ
风之地，有人攻击我，流风之红雪。
เอาแช่แข็ง skill ผมแช่แข็ง skill นี้ เรียบร้อย
在英雄遗宝
อุ้ยมีลิงด้วยทุกคน
可以获得对手遗落的
เชี่ยผมเล่นลิงไง
还能通过吸收对手留下的能量回。孙悟空任意攻击之后进行闪避，会将下一
เอาแทนจีน่าก็แล้วกันทุกคน โอเค โอ้ยดูดิเฮียลิงโคตรเท่ทุกคนอย่างแอ๊กอะ
变。
<laughs> โอ้บูคองอะโอ้นี่ไงแม่กระบองอยู่นี่ โอ้ภาพสวยจริงเกมนี้ โอ้โหไปไปดีกว่าทุกคน โอ้ยกล่องทอง
金色物资箱中更容易出现高级暗影蔚蓝守护者即将出现，它比普通的守护者更危险。但若将其击败，将可获得暗影蔚蓝之力和极其丰厚的奖励。
ได้อะไรวะ ไม่เป็นอะไรดีเลย กล่องทอง ไม่มีอะไรดีเลยไปดีกว่า
Kill.
เพื่อนมันก็ฆ่ายับยับเลยทุกคน โอ้ภาพสวยจริงเราสามารถแบบปีนไปไหนก็ได้ดูดิ เนี่ยใช้สลิงผีเสื้อ
Quadra kill.
จริงๆสามารถใช้แบบติดต่อก็ได้นะแต่ว่า
两
ผีเสื้อมันมีจำนวนจำกัดนะเราต้องไปหาเองอีกทีนะเออใช้ก็ระวังกันด้วย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
在喷气机关上方跳跃，气流会帮你迅速飞到高处。
คืออะไรอ๋อเวดดิ้งอุ้ยชิมีคน นี่ไง
三十秒后即将开始，有人攻击我。
ไอ้เชี่ยมันมีสองตัวเชี่ยมันรอลุมกู โอ้ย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 เชี่ยตัวอะไรวะเนี่ยทำไมเด้ง ผมใช้ skill ว่าเมื่อกี้มันโดดหนีไปไหนไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนเป็นลิงดีกว่าทุกคน มาดิเฮ้ยมันก็ลิงเหมือนกัน มาดิ ulti อืมทุบแล้วกูก็ ทุบอีกทีเชี่ยเอ้ย
缩圈。
โอ้ยมัน โอ้ยเชี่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 ย มาดิ แล้วกูก็ทุบ อืม แล้วกูก็ทุบอีกที
缩圈。
แล้วกูก็ ทุบอีกที <laughs> เอ้ยมัน ทุบแล้วเมซีซีลิงแม่งโคตรเหี้ยเลยแล้วกูก็ทุบอีกทีไง แล้วกูก็โอ๊ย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  carry มันฟรีทุกคนดูดิ เดี๋ยวเอาแม่งก่อนเอาลิงแม่งก่อน ทุบโอ๊ยโอ้โห นี่ไงที่ ulti ลิงตายตามมึงละ carry อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม buff เกาะก่อนแล้วกัน เกาะจะหมดฮะ โอเค โอเค
有人攻击我。
มาดิ ทุบ ulti ไม่รู้ ulti ทำอะไรได้ฮะ แต่ก็ทุบไปก่อน เออไม่โดน ทุบ ลวง carry <laughs> ไอ้แม่งไล่ทุบรัวๆเลยกู มาดิ ไอ้แม่งแล้วทุบแล้วแบบมันกระเด็นดูดิ <laughs> โคตรเหี้ยเลยลิง
若清风之影，
ไม่ไง skill แช่แข็งทุกคนแข็งแล้วแล้วก็ทุบ
若流芳之
แล้วก็ทุบ แล้วกูก็ ทุบไอ้เหี้ยท่าทุบแม่งอย่างฮาดูดิ อืมอืมแล้วก็
三号队友附近有人。
ulti แล้วก็ทุบอีกทีอัดมุม แล้วกูก็ทุบอีกที ทุบอีกทีตายเหี้ยแม่งโคตรตีที แม่งทุบรัวๆเลยแม่งโคตรเหี้ยเลยลิง
即将降临。
โอเคอะมีอะไรบ้างของโอ้ไม่มีอะไรเลย
方即将降临。
是战场中有效的伤害和探测手段。
โอ้ยมีโอ้มี parry ด้วยทุกคน โอ้ฟาร์มมาฟาร์ม ของม่วง
二号队友正在被攻击。
อะไรอ่ะเนี่ย อันนี้คืออะไร ไม่รู้ฮะ คืออะไรก็ไม่รู้ ไปดีกว่า ฟาร์มยาวๆ ตังค์ผมมีสองหมื่นแล้ว <laughs> ฟาร์ม แต่ไม่รู้เอาตังค์ไปทำอะไรนะอันนี้ น่าจะเป็นของมูลค่าในตัวอย่างงี้ปะเออ น่าจะทำอะไรไม่ได้นะผมว่า อืม ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ก็วงเกือบท้ายๆแล้วทุกคน ยังไม่เจอใครมาแอบตรงไหนกันก็ไม่รู้
星魂宝仓已经刷新。
อืมเฮียไม่มีคนเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย airdrop เฮ้ย ตัวอะไรอะทุกคน อิลูเมียเหรอ อ๋อซื้อเกาะทองฮะนี่เป็นเกาะทอง
三号队友正在被攻击，三号队友附近有人。
เอ้ยตัวอะไรเนี่ย อุ้ย ได้เป็นอิลูเมียทุกคนตัวเนี้ย เดี๋ยวลองดูดิ
女娲拥有改变战场的
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเฮียดูดิ ตัวอะไรวะทุกคนต้นฉบับของตัวอะไร
能利用
二号队友正在被攻击。
อะหรือมันไม่มี
攀爬的举证。
ulti อุ้ยอิลูเมียแน่เลยตรงนี้ดูดิ ulti มันอิลูเมียเฮียโคตรอลังการอะ <laughs> โอ้ ได้ทำอะไรได้ อ๋อพ่นพ่นพลัง อ๋อเป็น carry เหรอ เฮ้ย
A
คือโคตรเท่เลย เอาแล้วเราเดินเดินผ่านไม่ได้เลยนะ
绝战
เอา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 เฮีย bug เลยเอา เอา bug เลย เอาเอาเอาโอเคออกมา
A
อ้าว เอาเฮียแม่งทีแม่งฆ่าคนหมดแล้วเฮีย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะคิดเห็นกันยังไงกับเกมนี้นะครับนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ulti เลยเฮ้ย
接受神的支配。
โอ้ ผมว่า ถ้าถ้ามันเป็น ROV อ่ะคือน่าเล่นมากเลยนะจริงๆนะ แต่แค่แบบมันเป็นของแบบ เอช โอ เค ผมก็เล่นสนุกแล้วนะเอาจริงๆว่านะครับผมนะเออแบบโดยเฉพาะมูลาดกับลิงเนี่ยโคตรมัน <laughs> โอเคอะ bye ผมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye